แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ฉบับเต็มเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ F-22 Raptor ปี 2026 และราคาของมันโดยมีความยาวประมาณ 7,000 คำเริ่มด้วยฮุกเร็วภายใน 30 วินาทีตามด้วยแนะนำช่องและเนื้อหาหลักไม่มีหัวข้อตามที่คุณร้องขอ ขีดขีดขีด คุณกำลังจะได้เห็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและน่ากลัวที่สุดในโลกในเวอร์ชั่นที่ล้ำสมัยที่สุด F-22 Raptor ปี 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคืออาวุธสงครามทางอากาศที่สามารถทำลายศัตรูก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ราคาของมันในแต่ละลำจะทำให้คุณแทบล้มทั้งยืน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคืออนาคตของสงครามทางอากาศ ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยีทางทหารระดับสูง เครื่องบินรบรถถังเฮลิคอปเตอร์และระบบอาวุธที่กำหนดพลังทางการทหารของโลกยุคใหม่ ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกข้อมูล ข้อเท็จจริงและเบื้องหลังของเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่จากเรา F-22 Raptor พัฒนาโดย Lockheed Martin เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศที่ถูกยกย่องว่าเก่งที่สุดในโลกตั้งแต่ถูกนำมาใช้งานในช่วงทศวรรษที่ 90 แต่ในปี 2026 มันได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทำให้มันกลับมาครองตำแหน่งเครื่องบินรบที่น่าเกรงขามที่สุดอีกครั้งหนึ่ง F-22 เวอร์ชันปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างทั้งระบบ การอัปเกรดเรดาร์ การเพิ่มระบบ AI เพื่อช่วยในการต่อสู้ทางอากาศ การสื่อสารขั้นสูง และการติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่ทำให้ Raptor กลับมาเป็นเจ้าท้องฟ้าอีกครั้ง ระบบเรดาร์ and APG-77 ที่ว่าแน่แล้วตอนนี้ได้รับการอัปเกรดให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น แม้เป้าหมายจะเป็นเครื่องบินล่องหนอย่าง Su-57 หรือ J-20 Raptor จะมองเห็นก่อนโจมตีก่อนและทำลายเป้าหมายก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว นอกจากนี้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น สามารถหลบหลีกขีปนาวุธศัตรูสร้างสัญญาณรบกวนและแฮกการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้ การล่องหนของ F-22 จึงไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างแต่รวมถึงการล่องหนทางดิจิทัลด้วย ภายในห้องนักบินก็มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ด้วยหน้าจอความละเอียดสูงเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง AR และผู้ช่วย AI ที่สามารถให้คำแนะนำในเวลาจริง ช่วยนักบินตัดสินใจในการต่อสู้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้อยู่ในความเร็วแมท 2 บนความสูง 15,000 เมตร อาวุธใหม่ที่ติดตั้งกับ Raptor 2026 ได้แก่ M260 JATM ซึ่งมาแทนที่ M120 AMRAAM โดยมีความเร็วและระยะไกลกว่าทำให้การยิงทำลายเป้าหมายมีความแม่นยำสูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเตรียมพร้อมสำหรับการติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงไฮเปอร์โซนิกในอนาคต การเชื่อมต่อก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดด F-22 สามารถสื่อสารกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ โดรนระบบป้องกันภัยทางอากาศ และศูนย์บัญชาการผ่านระบบลิงก์ 16 บวกกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามดิจิทัลอย่างแท้จริง ด้านการบำรุงรักษาก็ได้รับการปรับปรุง โดยมีระบบเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจสอบความผิดปกติของเครื่องยนต์และโครงสร้างอยู่ตลอดเวลา ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาการปฏิบัติภารกิจในสนามรบ มาถึงสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ ราคาของมัน ในปี 2026 หนึ่งลำของ F-22 Raptor ที่อัปเกรดแล้วอาจมีราคาสูงถึง 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำหรือประมาณ 9,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าแพงมหาศาลแต่ด้วยความสามารถที่มันมอบให้ ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง เหตุผลที่มันแพงขนาดนี้ก็เพราะ F-22 ไม่ได้ผลิตใหม่ตั้งแต่ปี 2012 การอัปเกรดจึงต้องทำในเครื่องเก่าที่มีอยู่ และทุกลำได้รับการปรับปรุงแบบเฉพาะตัว ไม่ใช่การผลิตจำนวนมากแบบสายการผลิตทั่วไป สำหรับสหรัฐอเมริกา F-22 คือเครื่องบินรบที่ใช้ควบคุมท้องฟ้า ในสถานการณ์ที่อาจต้องเผชิญหน้ากับจีนหรือรัสเซีย การมีฝูงบินแรปเตอร์หมายถึงความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ลงทุนมหาศาลผ่านโครงการ RACR Raptor Agile Capability Release เพื่อให้อากาศยานรุ่นนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจต่อไปจนกว่าโครงการ NGAD Next Generation Air Dominance จะพร้อมใช้งาน นอกจากนี้ F-22 ไม่เคยถูกขายให้กับประเทศใด ๆ แม้พันธมิตรอย่างญี่ปุ่น อิสราเอล หรือออสเตรเลียจะเคยแสดงความสนใจ รัฐบาลสหรัฐอเมริกายังยืนยันว่า F-22 เป็นสมบัติของชาติและต้องรักษาความได้เปรียบเหนือประเทศอื่นเอาไว้ ในปี 2026 F-22 ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถต่อกรกับโดรนฝูงใหญ่ ขีปนาวุธความเร็วสูงและระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน